จะเจอไอ้แหวงเมืองชาละวันนะ
โอ้โห
ออก
มาแล้ว
มาแล้ว
หมื่นไหวใส่กระฉัตรชัยเขาบอกดาบี้แมตช์ศึกภายในเมืองมังกรนครสวรรค์เอาละไว้เที่ยวนี้ระหว่างบางมะฟอไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อพอเจอกับเรือดีจากอีกหนึ่งลำในน้ำนั่นก็คือหมื่นไหววรนาถระเบิดภูเขาเผากระท่อมสิทธิ์ท่านเจ้าคุณชะอุ้มเอาละครับสิทธิ์ท่านเจ้าคุณชะอุ้มเที่ยวนี้ไอ้หนุ่มหน้ามนฝีพายข้าวก้นบาทมันจะแก่งชะกาจ ชะกันหรือไม่
ดูสิว่าฉัตรชัยวันนี้ตัวเรือไม่ธรรมดาต่อจากอู่ช่างตีอารวัตจากบางมะฟอหรือว่าอำเภอกกพระจังหวัดนครสวรรค์เจอทีมงานหมื่นวัยวรนาเทพสาครหรือว่าลูกศิษย์เจ้าท่านเจ้าคุณเจ้าอุ้มกาตาสาโลตาโคตาบี้เอาละไว้วันนี้นครสวรรค์เจอนครสวรรค์เมืองอื่นไม่เกี่ยว
ตะเข้ตะโขงไม่สนใจแต่มังกรกัดกันแล้วเว้ยกัดกันแล้วเว้ยล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงจะหมื่นไว้จะหมื่นไว้หมื่นไว้วรนาถหรือว่าเทพสาครล่องน้ำแดงหัวเขียวไผ่บดไผ่เบียดมาล่องน้ำเงินว่ายังไงแม่โคหรือทีมงานทีมงานทีมงานฉัตรชัยฉัตรชัยใส่เสื้อแดงจำได้เอาละเว้ยฉัตรชัยกอดได้ฉัตรชัยกอดได้จะแซงได้ไม่ได้ฉัตรชัยเสื้อแดงไผ่แรงแซงหนีฉัตรชัยฉัตรชัยตอนนี้รองเผือกอยู่ข้างล่างเอาละเว้ยฉัตรชัยจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
ผลไม่ผลระยะสุดท้ายประมาณหนึ่งร้อยสิบเมตรเอาละเว้ยฉัตรชัยไล่เบียดขึ้นมาฉัตรชัยจะแสงแล้วจะใส่รอบจะแสงได้เล็กน้อยแต่ทำท่ามึนไวมึนไวก็ไม่ยอมมึนไวได้เบียดมึนไวได้เบียดมึนไวได้บี้ฉัตรชัยฉัตรชัยยังหนีอยู่ฉัตรชัยยังหนีดูมึนไวได้เบียดขึ้นมาไล่เบียดไล่ซี่ไล่แทกไล่แทกไล่กระแทกไล่ทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันว่าแล้วฉัตรชัยฉัตรชัยหนี นี่เข้า เส้นชัย
กรรมการตัดสินทันทีครับ น้ำเงิน ฉัตรชัยบางมะฟอสอทอหนึ่ง บวกรองเผือก <laughs> อยู่ด้วยกันเป็นเรือชนะครับเที่ยวนี้
ครับสำหรับเรือสามสิบฝีพายที่พายมา